ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่116ฉากเหตุการณ์จากอดีตแล่นผ่านสมองวังหลินกระบวนการนี้เป็นอย่างเชื่องช้าวังหลินจะระเบียบความทรงจำผ่านการนั่งในลานความทรงจำที่เขาใช้ศาสตร์สังหารเทพได้สำเร็จค่อยๆแล่นผ่านจิตใจพร้อมกับมองหาความคล้ายคลึงระหว่างนั้น ผ่านไปสักพักเขาได้แต่ถอนหายใจหลังจากสังเกตการสร้างพลังสังหารได้สำเร็จ ดูเหมือนว่าทั้งหมดเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญไม่มีสิ่งใดคล้ายคลึงกัน แม้ว่าจะมีอยู่สิ่งหนึ่งวันที่ข้าฆ่าซือมายานมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นตอนนั้นข้าลงมือด้วยความโกรธและสามารถสร้างเส้นพลังสังหารขึ้นได้อย่างไรก็ตามนี่มันไม่สมเหตุสมผลเพราะมีเส้นพลังสังหารที่สร้างขึ้นตอนที่ข้าสงบนิ่งมีพลังสังหารที่สร้างขึ้นจากพวกทหารปีศาจแต่เป็นคนไหนก็ยากจะบอกได้ วังหลินก็คิดแต่เขายังไม่สามารถพบอะไรได้และค่อยๆขมวดคิ้ว ฝึกฝนศาสตร์สังหารเทพเป็นหนึ่งในเหตุการณ์หลักๆที่ข้าเข้ามาที่นี่ ข้าเรียนรู้วิชานี้เพื่อต่อกรกับเต้าเซินเต้าเซินแข็งแกร่งมากข้าจำเป็นต้องใช้มันจำนวนมากเพื่อเข้าต่อต้านตอนนี้ข้ามีเม็ดยาวิญญาณโลหิตข้ามีโอกาสรอดมากขึ้นเมื่อใช้สองสิ่งนี้ แต่ข้ามีเม็ดยาวิญญาณโลหิตอยู่จำกัดความสำคัญอยู่ที่ศาสตร์สังหารเทพ เขาฝึกฝนศาสตร์สังหารเทพมาหลายปีการสร้างพลังสังหารเส้นแรกหมายถึงเขาบรรลุขั้นแรกทว่าการเชี่ยวชาญวิชานี้กลับยากยิ่งขึ้นไปอีกข้ารู้สึกเหมือนกับมีความลับบางอย่างเกี่ยวกับศาสตร์สังหารเทพแต่จำนวนที่ข้าถือครองน้อยเกินไปจะทดสอบ ควันสีเทา5เส้นก็ปรากฏมีเพียงแค่5สาย นับรวมกับที่ผนึกทางด้านเหยาซีเฉียนไว้มันก็เพียงแค่6สายเท่านั้น เขาไม่สามารถมองทะลุศาสตร์สังหารเทพได้ วังหลินยังคงงงกับวิธีการสร้างพลังสังหารที่เกิดขึ้นนี้เขาคิดอยู่หลายเหตุผล ว่าเหตุผลพวกนี้ใช้ได้เพียงแค่หนึ่งสถานการณ์เท่านั้น ดูเหมือนว่าข้าต้องทดสอบอีกเยอะเพื่อโอกาสในการเข้าใจความลึกลับของศาสตร์สังหารเทพสายตาวังหลินเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นจิตสังหารเปล่งประกายวังหลินก็คิดก่อนกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาพบว่าคนรับใช้สองคนที่ดูแลเขานั้นกลับไปอยู่ด้านหลังภูเขาทั้งสองคนหวาดกลัววิชาวังหลินมากดังนั้นจึงไม่กล้าอยู่ใกล้ๆทว่าคำสั่งของท่านแม่ทัพเป็นสิ่งต้องทำพวกเขาได้ตัดสินใจเลือกจะไปเฝ้าอยู่ในทางเข้าไม่ให้ใครเข้าไปเด็ดขาดวังหลินก็กวาดสัมผัสวิญญาณผ่านทั้งสองคนและส่งข้อความหลังจากนั้นไม่นานคนรับใช้สองคนก็เดินเข้ามา ขอคารวะท่านรองแม่ทัพข้าจะออกไปข้างนอกพวกเจ้าทั้งสองนำทางไปหน่อย ทั้งสองคนเองก็ตกใจ วังหลินเคลื่อนร่างรวดเร็วออกไปข้างหน้า สองคนรับใช้แทบติดตามในจังหวะเดียวกัน แต่มีคนหนึ่งลังเลและถามว่าท่านรองแม่ทัพหวังเราควรเตรียมม้าศึกไหม ไม่จำเป็น จากนั้นเขาก็เคลื่อนตัวออกไป ทั้งสามคนออกจากคฤหาสน์แม่ทัพ โดยมีหวังหลินอยู่ด้านหน้า คฤหาสน์แม่ทัพโม่ตั้งอยู่ในมุมฝั่งตะวันออกของเมืองห้อง และเป็นสถานที่ค่อนข้างเงียบ หวังหลินเดินออกมาตามถนน ตัวเขาไม่ได้เดินเร็วมาก เขามองรอบๆ และค่อยๆเดินเข้าสู่ถนนสายหลักของเมืองห้อง มีแม่น้ำแห่งหนึ่งใกล้ๆ ซึ่งมีคนจำนวนมากและร้านค้าเต็มสองข้างทาง ดูมีชีวิตชีวา เสียงดังจอแจออกมาจากเราสตรีและบุรุษที่เดินบนถนน เสื้อผ้าในดินแดนวิญญาณปีศาจเป็นเรื่องเปิดกว้างโดยเฉพาะเสื้อผ้าของอิสตรีไม่ใช่แค่มีสีสันเท่านั้น แต่ยังเผยเนื้อหนังและยั่วยวนสายตาอีกด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างด้านหน้าทำให้อารมณ์ความเครียดของวังหลินที่สะสมมาหลายวันผ่อนคลายเขาเดินบนถนนราวคนธรรมดา พลังปราณสวรรค์ในร่างกายค่อยๆซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียนราวกับแม่น้ำกำลังเหือดแห้ง ระหว่างทางบางครั้งวังหลินจะหยุดลงที่ร้านค้าด้านนอก บางครั้งจะเข้าไป และบางครั้งก็จะจากไป แต่ครั้งที่เขาเข้าไปมักจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ตัวเขาราวกับคนที่เดินผ่านไปในเมืองต่างแดนแห่งนี้ ลักษณะวังหลินไม่ได้หล่อเหลา แต่เขากลับให้ความรู้สึกสุขุมรุ่มลึก ทำให้สตรีในฝูงชนบางครั้งก็ถึงกับต้องมองวังหลินขณะเดินผ่าน วังหลินดูคล้ายกับป่าชุดขาว ส่วนคนรับใช้ทั้งสอง ในสายตาคนอื่นราวกับผู้คุ้มกัน ทว่าวังหลินยังมีกลิ่นอายที่รู้สึกราวกับแตกต่างจากคนที่นี่ จึงไม่มีทางที่เขาจะเป็นคนที่นี่จริงๆ ทำให้ความรู้สึกเศร้านั้นกระจายออกมา ท่ามกลางเราผู้คน มีบุรุษและสตรีหลายคู่กำลังพูดคุยกัน แล้วหัวเราะไปมา เปรียบกับวังหลินแล้ว เขาช่างโดดเดี่ยวยิ่งนัก ขณะเดินไปตามฝูงชน เสียงรอบด้านดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของโลกอีกใบ บุรุษและสตรีหลายคู่ ดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของมิติและเวลาอื่น ไม่มีสิ่งใดที่เขาคุ้นเคย หรือเชื่อมต่อกับวังหลิน ความรู้สึกคลุมเครือปรากฏในใจ เขาได้แต่ถอนหายใจ ถนนสายนี้ยาวมาก แต่เขาไม่ต้องการเดินเล่นอีกแล้ว เวลากำลังเข้าสู่ยามสาย ขณะกำลังจากไป ก็ได้ยินเสียงพิณที่แฝงด้วยความเศร้าเข้าหู ความเศร้านั้น เสียงพิณช่างประหลาด และเหมาะกับอารมณ์หวังหลินอย่างมาก ทำให้เขาหยุดลง เขาเดินตามเสียงพิณ ห่างไปไม่ไกลจากถนนมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่ง นี่คือแม่น้ำชั้นในของเมืองปีศาจฟ้า มีเรือหลายลำอยู่บนแม่น้ำ เสียงพิณกำลังดังออกมาจากหนึ่งในเรือนั้น วังหลินยืนอยู่ข้างแม่น้ำ ฟังเสียงพิณที่กำลังบรรเลง ด้วยสายตาของเขาสามารถมองเห็นสตรีนางหนึ่งกำลังดีดพิณอยู่บนเรือ สตรีนางนี้เผยแต่ด้านหลังของนาง แผ่นหลังของนางราวกับเสียงเพลงจากพิณ มันเผยความเศร้าและความโดดเดี่ยว ห่างจากนางไม่ไกล มีผู้เยาว์กำลังหัวเราะและดื่มด่ำ เสียงหัวเราะดังกว่าเสียงพิณที่อยู่ข้างๆ วังหลินมองเรือลำนั้น ขณะเสียงพิณเข้าหู เขารับรู้ถึงเสน่ห์ของเสียงและพบความคุ้นเคยบางอย่าง ตอนนี้เขากำลังนึกถึงหุบเขาอันสงบเงียบบนดาวซูซาคุ บ้านของเขากับหลีมู่หวาน เสียงพิณของหวานเอ๋อนั้น จากวันเวลาสงบเมื่อตอนนั้นยังคงดังอยู่ เสียงพิณของหวานเอ๋อยังแฝงความเศร้า แต่ตัวเขาไม่เคยเข้าใจความเศร้าที่เจือจางมาก หลังจากหวานเอ๋อไปแล้ว ตัวเขาเคยได้ยินเสียงพิณนี้อีกครั้ง วันนี้ต้องขอบคุณที่ได้ยินเสียงพิณแบบนี้ ความเศร้าในใจค่อยๆหวนกลับมา ก่อนหลีมู่หวานจะไป ตัวเขารู้สึกว่านางอยู่กับเขามาตลอด รู้สึกต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่นางรอคอยมาหลายร้อยปี นี่มันไม่ใช่ความรัก ทว่าหลังจากหวานเอ๋อไปแล้ว บางครั้งเขาคิดถึงหลีมู่หวาน โดยที่ไม่รู้ตัว ในช่วงเวลานั้น หัวใจเขาเจ็บปวดอย่างมาก ราวกับเขาได้เข้าสู่โลกแห่งความโดดเดี่ยวอ้างว้าง ในโลกใบนี้อารมณ์ความคิดนิ่งเฉยในตัวเขาค่อยๆตื่นขึ้น ราวกับเป็นน้ำขมๆถ้วยหนึ่งในใจเขา มันเกิดละลองคลื่นที่ไม่อาจจางหายไปได้โดยง่าย เขาคิดถึงเสมอตอนที่นางตื่นตระหนกเมื่อเจอกันครั้งแรก แม้จะเห็นได้ชัดว่าเสียงพิณนี้เป็นของปลอม ตัวเขายังรู้สึกว่าหวานเอ๋อค่อยๆเดินออกจากความว่างเปล่าเข้ามาหาเขา และกำลังสวมกอด ราวกับเขาและหลี่มู่หวานอยู่ในหุบเขา รอคอยตะวันขึ้น หลังจากสูญเสียสิ่งที่ต้องการมันที่สุด ทั้งยังเป็นคนที่ต้องการให้กลับมา ช่วงระยะเวลาหลายปีหลังจากหวานเอ๋อไปแล้ว ตัวเขาคิดถึงนางขึ้นอีกครั้งและอีกครั้งทำให้นางสำคัญมากและมากขึ้น ตอนนี้นางสลักอยู่ในใจเขา และกินเวลาจนกระทั่งสิ้นสุดลง วันนี้กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญ ก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดมิด แสงดาวก็ปรากฏขึ้น หลายสิ่งไม่อาจจินตนาการได้ก็ปรากฏในดินแดนวิญญาณปีศาจ ไม่มีใครรู้ว่าแสงดาวหรือแสงจันทร์มาจากไหน นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือแสงดาวดวงนี้ พร้อมกับเสียงพิณได้แตะโดนความทรงจำของหวังหลินที่ผนึกเอาไว้มาตลอด แสงดาวประทับในสายตาพร้อมกับเสียงพิณกำลังเคลื่อนออกไป เกิดความรู้สึกหนึ่งค่อยๆควบแน่น นี่เป็นความรู้สึกโดดเดี่ยว และความมั่นคงอยู่ในเวลาเดียวกัน เสียงพิณก็เบาลงและเบาลง หวังหลินก็ยกมือขึ้นจับคิ้วตัวเองราวกำลังจับหลีมู่หวานที่อยู่ในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า หวานเอ๋อเรายังคงพบกันอีก นี่เป็นคำสัญญาของเรา เรือลำนั้นค่อยๆจากไป สตรีนางนั้นเรือนหายไปด้วยเช่นกัน ขณะเสียงเพลงแทบหายไปแล้ว สตรีนางนั้นดูเหมือนจะสังเกตบางสิ่งได้ และหันกลับมา นางมองริมแม่น้ำแต่มันมืดเกินไป ทว่าในความมืดมิดนั้น นางยังเห็นร่างโดดเดี่ยวกำลังเดินจากไปอย่างช้าๆ บนเรือนางถอนหายใจ และเริ่มขยับมือบรรเลงเพลงเศร้าอีกครั้ง แม้จะมีแสงบนเรือสำหรับนางทุกสิ่งทุกอย่างมืดมิดเสมอ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ฝ่ามือราวกระยกของนางเคลื่อนไหวในความมืด เสียงหัวเราะที่ดังออกมาจากเรือแตกสลาย ด้วยเสียงของพิณ นางนั่งอยู่บนหัวเรือ ไม่มีแสงใดในดวงตานาง แต่ชั่วขณะนางราวกับเป็นดอกบัวที่กำลังเบ่งบานในโคลนตม ทว่าการเบ่งบานนี้ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครให้ความสนใจ เสียงพิณยังคงดังไปทั่ว แต่กลับไม่มีใครตั้งใจฟัง แม้จะมีคนฟังนางก็ไม่อาจมองเห็น วังหลินค่อยๆเดินจากแม่น้ำอย่างช้าๆในเวลากลางคืน โดยมีผู้รับใช้สองคนติดตามไปไม่ห่าง ทั้งสองคนมองหน้ากัน ต่างเกิดความสงสัยในสายตาของพวกมัน วังหลินใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเดินเล่นในเมือง และจากนั้นก็จดจ้องแม่น้ำ ท้องฟ้าตอนนี้มืดมิด แต่เขายังเดินอยู่บนถนน เมืองฮองในยามค่ำคืนสว่างไสวราวกับไม่มีเวลากลางคืน วังหลินเดินทอดน่องบนถนน สายตานั้นมองบนพื้นที่มืดๆที่ห่างออกไปไกล มีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่หลายแห่ง และทั่วทั้งพื้นที่ได้มีบรรยากาศอึมครึม กลิ่นอายชนิดเต็มไปด้วยความอาฆาตและขุ่นเคือง ข้ารับใช้หนึ่งในนั้น มองตามสายตาวังหลิน ที่นั่นเป็นหนึ่งในสี่คุกหลักของเมืองหลวง คุกเมืองฮอง คุกเมืองฮอง ข้ารับใช้คนนั้นอธิบาย คุกเมืองฮองเต็มไปด้วยอาชญากร และมีการเฝ้าระวังอย่างแน่นหนา เป็นไปไม่ได้จะเข้าออกโดยไร้ป้ายสิทธิ์ วังหลินก็มองคุกฮอง เขาสังเกตสถานที่แห่งนั้น เพราะมันแฝงด้วยพลังปราณปีศาจที่ไม่น้อยไปกว่าโม่หลีให้ หลังจากคิด วังหลินก็เดินไปทางคฤหาสน์ของแม่ทัพโม่ เมื่อกลับมาที่คฤหาสน์ วังหลินตรงไปยังบ้านพักของโม่หลีให้ โม่หลีให้กำลังฝึกอยู่ เมื่อวังหลินเปิดประตูเขาลืมตาขึ้น อยากจะเข้าไปในคุกเมืองฮอง พี่โม่พอจะมีทางไหม โม่หลีให้ก็ตกตะลึงแล้วมองวังหลิน แล้วก็คิดว่ามันจะยากสักหน่อย เช่นนั้นก็ช่างเถิด เจ้าจะเข้าไปนานแค่ไหน ประมาณ1 เดือน ฝึกฝนใช่ไหม วังหลินก็พูดว่า ข้าจำเป็นต้องฆ่าเพื่อฝึกฝนวิชาของข้า หากข้าต้องทำแบบนั้นในเมืองจะทำให้เกิดปัญหาโดยไม่จำเป็น หากข้าสำเร็จความสามารถของข้าจะเพิ่มขึ้น และช่วยท่านได้เพิ่มอีก โม่หลีให้ก็ยืนขึ้น เจ้ามั่นใจใช่ไหม วังหลินไม่เสียเวลาตอบ เพียงแค่สะบัดมือ พลังสังหารทั้ง5เส้นก็ออกมา ก่อร่างเป็นมังกร5ตัว พุ่งเข้าหาโม่หลีให้ โม่หลีให้ก็หัวเราะและโยนกำปั้นออกไป เกิดเสียงน่ากลัวดังขึ้น มังกร5ตัวแตกสลาย ทว่ารอยยิ้มของโม่หลีให้หายไป เผยใบหน้าประหลาดใจแทน ควันสีเทาที่แตกสลายได้คืนร่างกลับมาเป็นมังกร5ตัว กลิ่นอายสังหารหนาแน่น กระจายออกมา ล้อมรอบคฤหาสน์แม่ทัพโม่ในทันที ทหารทั้งหมดข้างในคฤหาสน์ต่างร้องเตือนและวิ่งกูกันออกมา ในเวลาเดียวกันพลังสังหารทั้ง5เส้นก็พุ่งเข้าใส่โม่หลีให้ ดวงตาส่องสว่างและโยนกำปั้นออกไป พลังสังหาร5เส้นหลบหมัดนี้เล็งไปที่หน้าอกเขา พลังสังหารของเขาเข้าใกล้ทันทีแต่ถูกพลังร่องหนหยุดเอาไว้ห่างออกไป7นิ้วและถูกบังคับให้ถอยกลับ แม้กระทั่งม่านพลังปานปีศาจเบื้องหน้ามู่หลีให้ยังสั่นรุนแรงวอลลีเลยบอกว่าหากข้ามีมากกว่านี้สักพันสายท่านยังป้องกันได้ง่ายๆอยู่ไหมโมหลีให้ถึงกับตกใจนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นพลังสังหารแบบนี้เมื่อเทียบกับ2ครั้งล่าสุดคราวนี้มันทรงพลังมากกว่า1เดือนถือว่านานเกินไปสำหรับข้าแต่7วันไม่มีปัญหาคุกเมืองหองมีนักโทษเป็นหมื่นคนดังนั้น7วันควรจะเพียงพอให้เจ้าฝึกฝนรอข้าก่อนข้าจะเอาจดหมายแนะนำตัวให้เจ้าใน3วัน วังหลินก็พยักหน้าแล้วออกจากห้องโมหลีให้ก็คิดข้าไม่สามารถประเมินวังหลินต่ำได้จริงๆดูเหมือนการแลกเปลี่ยนกับชีวิตของสื่อซานเพื่อให้เขาช่วยเหลือคือสิ่งที่ถูกต้อง หากไม่นับพลังของฝ่ามือนั้นเพียงแค่พลัง5เส้นที่ไม่มีพลังเต็มที่เขาก็สามารถทำให้เกาะปีศาจสั่นไหวได้มันมีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่ากระบี่ปีศาจเสียอีกสิ่งสำคัญไม่ใช่ตรงนั้นแต่กลับมีบางอย่างลึกลับที่สามารถสร้างผลกระทบต่อพลังชีวิตในร่างกายข้าได้หากมีควันสีเทาแบบนั้นมากกว่าพันสายมันคงอันตรายมากการไม่เป็นศัตรูกับวังหลินจะดีสุดและการรักษาความสัมพันธ์ปัจจุบันของเราไว้จะดีมากๆความคิดนี้เกิดขึ้นขณะที่เขาเตรียมตัวจะเดินเรื่องให้กับวังหลินในการเข้าสู่คุกเมืองหอง วังหลินไม่ได้กลับไปที่ห้องตัวเองแต่นั่งสมาธิในลานกว้าง แม้รอบด้านจะเงียบแต่ในหูยังมีเสียงพิณแม้เสียงพิณจะเบาแต่ก็มีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เลือนหายไปคืนนี้วังหลินไม่ได้บ่มเพาะหรือคิดเรื่องศาสตร์สังหารเทพเขาเพียงแค่นั่งอยู่ใต้แสงดวงดาวกำลังฟังเสียงพิณร่างวังหลินสร้างเงาทอดยาวจากแสงจันทร์เงานี้ดูเยือกเย็นเป็นพิเศษ ทั้งยังเป็นเงาที่โดดเดี่ยวอ้างว้าง ไหเหล้ารสเลิศจากเมืองปีศาจโบราณถูกวางไว้ข้างๆวังหลิน วังหลินหยิบมันขึ้นมาและดื่มไปสักพัก เงาอันเปล่าเปลี่ยวของเขาค่อยๆส่งผลถึงร่างของตัวเอง ความโดดเดี่ยวดูเหมือนจะหลอมรวมกับแสงจันทร์ประทับบนร่างและวิญญาณของเขา ข้าวังหลินเริ่มต้นเรียนรู้เต่าตั้งแต่อายุ16ปีแต่ข้าได้หลงลืมไปว่าได้ฝึกฝนเซียนไปนานแค่ไหนกันแล้ว ตัวเขาหยิบไหเหล้าขึ้นมาและดื่มมันเหล้ารสเลิศซึมเข้าสู่ร่างกาย วังหลินมองแสงดวงดาวนั้นมันแฝงไปด้วยความโดดเดี่ยวและอ้างว้างเหล่าเซียนเดินบนเส้นทางที่ต่อต้านสวรรค์และลิขิตให้เขาโดดเดี่ยวตลอดไป ที่นี่ไร้สิ้นเสียงแต่วังหลินยังคงได้ยินเสียงพิณ เขาค่อยๆปาดเหล้าที่ปากการมีชีวิตโดดเดี่ยวเพื่อให้จิตใจค้นหาเต่าแต่จะมีคนมากมายขนาดไหนสัมผัสความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวที่แท้จริงได้ เหมือนกับเหล้านี้เมื่อเข้าปากมันกลับรู้สึกเผ็ดร้อนแต่จากนั้นมันกลับกลายเป็นความอบอุ่นเมื่อเข้าไปสู่ร่างกายภายใต้แสงจันทร์และดวงดาวเงาร่างสันโดษกำลังดื่มเหล้าและใคร่ครวญถึงชีวิตข้าไม่รู้ว่าพวกเซียนที่บ่มเพาะมาหลายหมื่นปีจะทนต่อความโดดเดี่ยวเช่นนี้ได้อย่างไรแต่ข้ารู้ว่าหากคนผู้นั้นไม่มีอารมณ์สักเล็กน้อยคงฝึกฝนเต๋าที่สร้างขึ้นมาเองและใช้เต๋าแห่งสวรรค์ฟ้าดินเป็นเรื่องไร้ปราณีการฝึกฝนเซียนคือการฝืนกฎสวรรค์แต่หากเซียนไร้หัวใจ ก็จะโหดเหี้ยมไปด้วยเช่นกัน การใช้จิตใจที่ไร้ปราณีเพื่อฝึกฝนเต๋าแห่งสวรรค์ก็ถือได้ว่ากำลังฝืนลิขิตสวรรค์ได้อย่างไรนั่นคือการทำตามความต้องการของสวรรค์โดยแท้จริงตั้งแต่ยุคโบราณกาลการทำตามประสงค์แห่งสวรรค์คือการลิ้มรสชาติฟ้าดินแต่ในความเป็นจริงพวกเขาเป็นเพียงแค่เหล่าแมลงนั่นหมายถึงการฝืนลิขิตสวรรค์เขาดื่มเหล้าทั้งหมดในไหเพียงครั้งเดียวและโยนมันไปไหแตกกระจายจากนั้นเขาจับระหว่างคิ้วและเอนกายนอนสายตาโดดเดี่ยวอ้างว้างค่อยๆเลือนหายแสงจันทราค่อยๆเลือนหายไปแสงอาทิตย์ค่อยๆขึ้นพร้อมกับที่หวังหลินตื่นขึ้นมาเขาเมาจากเหล้าและอารมณ์ที่พาไปตอนที่เขาตื่นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นคืนก่อนได้ฝังอยู่ในใจส่วนลึกผนึกเอาไว้ในสถานที่ที่ไม่สามารถสัมผัสได้ เวลา3 วันผ่านไปราวกับพริบตา3 วันนี้วังหลินไม่ได้ฝึกฝนบ่มเพาะ แต่เขาออกจากคฤหาสน์แม่ทัพโม่ในทุกๆเช้ารอคอยอยู่ข้างแม่น้ำเพื่อรอช่วงเวลาที่เสียงพิณจะผ่านเข้ามาเสียงเพลงเศร้าของพิณล่องลอยผ่านทะลุจิตใจแทงผ่านผนึกความทรงจำและเข้าไปยังส่วนลึกของจิตใจ ขณะกำลังฟังเสียงพิณและดื่มเหล้าที่คนรับใช้นำมาให้วังหลินจมเข้าไปในความคิดขณะอย่างสมบูรณ์และเกิดความรู้แจ้งบางอย่างสตรีบนเรือไม่ได้รู้เลยว่ามีคนผู้หนึ่งกำลังเงี่ยหูฟังเสียงพิณของนางตลอด3 วันนี้ นางเพียงแค่รู้ว่าเมื่อไรที่ผ่านมาถึงจุดนั้นความโศกเศร้าในใจนางจะเพิ่มพูนขึ้นความเศร้านั้นเข้าไปยังฝ่ามือของนางและส่งผ่านบทเพลง ช่วงระยะเวลา3 วันหวังหลินรู้สึกสงบอย่างมากเขานำตัวเองห่างจากความขัดแย้งและการฆ่าฟันลืมเลือนอันตรายเรื่องต้าวเซินลืมเลือนข้อตกลงกับโม่หลีให้และลืมเลือนเรื่องความหวังในการบรรลุขั้นเทวะมีเพียงเสียงพิณและเหล้าที่อยู่ในปากประสบกับการล้างบาปในใจไปด้วย วังหลินไม่เคยพยายามมองหาว่านางหน้าตาแบบไหนเพียงแค่บรรเลงเสียงพิณก็พอแล้ว หากไม่ใช่ว่าโม่หลีให้ ทำเรื่องให้วังหลินเข้าไปยังคุกเมืองฮองแล้วเขาคงนั่งอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อชำระล้างจิตใจ เขาไม่รู้ว่าเขาจะพักอยู่ที่นี่ได้นานแค่ไหนบางทีจนกว่าสายพิณจะขาดและไม่เกิดเสียงเพลงใดๆขึ้นอีก เขาถอนตัวออกมาจากเสียงพิณยืนขึ้นและเฝ้ามองเรือที่ค่อยๆจากไปณตอนนี้สตรีบนเรือหันกลับมามองแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหน้านางจะยังมืดมิด ร่างชายที่กำลังจากไปพลันปรากฏในดวงตาเสียงเย็นชาข้างสตรีดังขึ้นหมิงส่วนเจ้ากำลังมองหาอะไร เสียงพิณก็หยุดนางหันกลับมาและก้มต่ำจากนั้นฝ่ามือราวกระหยกก็ลอยเหนือสายพิณ สำหรับนางแล้วเสียงนี้เป็นตัวแทนแห่งสวรรค์และโชคชะตาที่ไม่อาจต่อต้าน เสียงพิณของเจ้ามันเศร้าเกินไปพวกแขกอยากให้เจ้าเปลี่ยนน้ำเสียงเหมือนแม้จะธรรมดาแต่มันคือคำสั่งนางก็คิดจากนั้นเริ่มบรรเลงพิณเสียงพิณเปลี่ยนเป็นขบวนฤดูใบไม้ผลิเสียงเพลงเริงร่าเต็มไปทั่วทั้งเรือ ยอดเยี่ยมต่อไปให้เล่นแบบนี้ เสียงพิณอันชื่นบานแจ่มใสกระจายออกมาแม้เสียงเพลงจะสนุกสนานหากฟังละเอียดแล้วคงบอกได้ว่ามันไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่การร้องไห้อย่างเงียบๆเสียงร้องไห้นี้เต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวดวิธีดีสุดในการอธิบายคือการฝืนยิ้มเสียงเพลงค่อยๆบรรเลงไปทั่วทั้งเรือคล้องกับเสียงหัวเราะแต่มันไม่เคยหลอมรวมกัน ความขมขื่นรุนแรงซ่อนไว้เบื้องหลังการฝืนยิ้มนี้มันซ่อนไว้ภายใต้เสียงพิณได้อย่างดีหมิงส่วนรู้ว่าไม่มีใครที่นางจะเข้าใจขณะเรือแล่นผ่านไปเสียงเพลงบรรเลงถูกทิ้งเอาไว้ และคลื่นค่อยๆกระจายออกจากสองฝั่งแม่น้ำโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ